ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมดอกไม้ต่อนะคะ <laughs> memory โทรศัพท์เต็มค่ะทุกคน ไหลมาที่สล็อตนี้นะคะ โทรศัพท์ร้อน <laughs> ไอ พาผู้โดยสารตกเครื่องค่ะ หัวกระมัมเลย <laughs> เอ้ยสวยงามเหลือเกินค่ะ ดอกไม้นี่ก็ได้ บรรยากาศดีค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยไหม สวยมาก นี่นะคะ อะไรที่โยกน้ำของโบราณที่โยกน้ำนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็เข้าไปนั่งสั่งเครื่องดื่มได้ คนเยอะนะคะทุกคน รถเต็มเลยข้างนอก บรรยากาศดี โอ้ยโรแมนติก นี่คือลูกอะไรอะมะกอกเหรอ มะกอกคือบ้านเฮาบ่ <laughs> เก็บไปตำส้ม
Vil du tjekke på det?
เนี่ยโน่นนะคะสล็อตทุกคน Vi kommer bagefter udenfor. Eller hvad?
Ja,
Eller vi kigger på slot first.
Ja, så skal vi rundt den vej der og kigge på alt det andet.
Ja. Ja.
Det var der, hvor vi kom ind.
Vi kom ind her. Ja.
Ja, herovre i stedet.
Vi andre være her.
<laughs> Nej, ikke på den der sted.
Nej.
Vi kom ind herovre. Det er de haver, vi har fået her.
Ja, ja.
Jeg har lige kigget på kortet inden.
Ja. And?
Altså, har vi nu gået lige ud, så har vi kommet op her. Men der er mange steder.
นี่อะไรเนี่ยแอปเปิลเล็ก <laughs> ไปข้างในก็เจอแต่แอปเปิลค่ะทุกคนดกมากเลยดูค่ะ Skal vi go kigge slot first so we can got go see นะ here
Ja.
ไปค่ะทุกคน ไปเดินสล็อตกัน แล้วค่อยออกมานั่งดื่ม
Jeg ville have taget det derovre.
พี่น้องคะสวยมากเลย ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวชมนะคะทุกคน นี่ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ดูค่ะ อันนี้เขาเรียกสล็อตอาติตะนุงปัวเฮียดูค่ะ
Ja, det er det.
Alle, hvad hedder Ahlefeldt Bille Laurvig.
สล็อตไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โบสถ์นะคะทุกคน Det er ikke kirke, det er slot.
Ja, slot.
Det er ikke kirke. Nej.
Nej, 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 det er slot.
โอเค ไม่ใช่โบสถ์นะคะทุกคน ไม่ใช่โบสถ์เด้อ สวยงามมากเลย มีจระเข้ไหม
Ja, lige op, ja, jeg skal lige have det her nu. Ja. Og så kommer det. Jeg vil godt have det her, så jeg får det rigtigt.
Den first.
Nå,
Den first.
okay. Jeg tænkte, det rigtige slot. Jeg skal lige have sådan der. Ja. Og så skal vi lige have et der. Det ligger her så.
Du skal stå der.
Ja, jeg vil godt lige have det med.
Fordi det er solen.
Hvad?
Når jeg kommer her, det er solen.
Nå, okay.
Er det okay?
Nej, jeg er bare kommet lidt tilbage så. Sådan der.
สวยไหมคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินออกมาชมภายนอกทีหลัง ว้าว คนทำงานที่นี่ไม่ต้องเดิน ใช้ขับรถ ดูค่ะ สวยมากเลย ดูเขาทำ สวยจังเลย ดูค่ะสระน้ำตรงโน้นก็เข้าไปดูได้นะคะ ไปยืนดูแบบเขา รถทำงาน ไม่รู้เขาทำอะไรนะคะ สงสัยทำสะพานข้ามค่ะ ทำสะพานข้ามไปนั่น ชัวดูตีแล้วว่าปุ้ง
Nej, ja, de er ved at reparere eller andet, tror jeg.
อย่าชัวตีแล้วว่าปุ้งแต่
Film?
ปุ้ง Du går ind i slot.
Ja. Jeg skal lige se, hvad der kommer op der. Og de har lige sat nu af.
Det er ikke nogen. Kan du ikke se det der, de laver den der skat?
Jo, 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 jo.
Og de har den der, hvad hedder det?
Ja, det er nok, jeg ved.
ช้าไม่ทันใจ เฮ้ย <laughs> ไปค่ะทุกคน ดูข้างในด้วยกัน คนรวยเขาอยู่นะคะ แบบนี้ เราคนจนก็ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามารับชมนะคะ ป๊าด หน่อย หน่อย ใหญ่ ใหญ่ เฮอเลอร์ At the egg fish. Har man ikke nogen fish? Har man ikke nogen fish?
Det er der måske nok, det ved jeg ikke.
คนรวยนะคะ เขาสร้างได้ โอ้ยครอบครัวหงส์น่ารักจังเลยค่ะ ดูค่ะ สวยงาม ไปค่ะ อาทิติโกไปเอฟเตอร์แล้วปะ
Det er damerne, de gik i gamle dage.
อ๋อ
Slotsfruerne, dem der boede her på slottet.
อ๋อ
Altså konerne, det er dem der på billederne der.
โอเค โอเค
Slotsfruernes mode fra 1859 til 1899.
โอเค เขาก็จะบอกนะคะ ถ้าเข้าไปนี่เนาะ อินกังนะคะ ไปดูว่ามีผู้หญิงคนไหนคนไหนอาศัยอยู่ที่นี่มั่งอะไรประมาณนั้นค่ะ จากศตวรรษไหนถึงศตวรรษไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
Så har vi, det er så en del af vores, der har vi så åbent her. Og så
นี่นะคะเนี่ยสล็อตเราจะเข้าไปในนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำได้หรือเปล่า Jeg ved ikke, kan man optage?
Det står der nok deroppe.
Ja. มีไอ ติมมีอะไรนะคะ
Jeg tror godt, du kan.
ทุกคน ไม่รู้ว่า optage ได้หรือเปล่านะคะอุ้ยอันนี้สวยทุกคน นี่ดูค่ะกุหลาบ พาชมสวนกุหลาบก่อนค่ะ ก่อนเข้า แล้วก็จะได้ลงคลิปนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าถ้าถ่ายได้เข้าไปชมข้างในสล็อตกันค่ะทุกคนอุ้ยสวยมากเลย ดูค่ะทุกคน Det er rigtig flot. Det kan man godt komme ind, ikke? Det er
Tror jeg godt, du må.
mange mennesker, de kommer ind der. โอ้ยสวย ชอบจังเลย โอ้ยหอมพี่น้อง ข่อยถูกใจข่อย ดูค่ะ โอ้ย น่ารักจังเลย สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. See you next video. วิดีโอหน้า ไปในสล็อตกันค่ะทุกคน ถ้าถ่ายได้จะถ่ายให้ชมนะคะ ถ้าถ่ายให้ชมไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ